สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับแองจี้และกับชีวิตชอบเที่ยวนะคะ
สวัสดีค่ะ อีจริงค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารแน่นอนด้านหลังเป็นไวน์สวยงามมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้อยู่กันที่ไหนจ๊ะ
อยู่กันที่ร้านอาหาร ZumaBangkok
ค่ะอยู่ที่โรงแรมเซนต์รีจิสนะคะก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาลองชิมกันแล้วว่าวันนี้เรามาด้วยโปรโมชั่นของทางวงในเป็นเซตราคาพิเศษเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะแต่คนนี้เขาแอบขายไว้ว่าเขาชอบมากปกติชอบทานอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่เคยมากินแล้ว
ก็เดี๋ยวลองไปดูกันเนาะว่าถ้าเกิดเป็นเซตวงในแล้วเนี่ยอาหารยังจะรสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ลองไปชิมกัน มาเริ่มกันที่เมนูนะคะ ก็วันนี้อย่างที่บอกเรามากันในเซตของวงในเนาะก็มันเป็นวงใน
วงในใช่
Restaurant Week Tasting Menu นะคะ ก็จะมี Starter มา แล้วก็มี Main Course นะคะ แล้วก็มีขนมหวานนะ
Dessert
แล้วก็มีน้ำให้ คือเซตนี้เจ๋งมากตรงที่ว่าอี Main Course อี Starter ทั้งหมดเนี้ยคือไม่ใช่ว่าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ มาหมดนี้เลยค่ะ แล้วก็ให้เลือกแค่ตัว Main course เนาะ
Main course
แล้วก็ขนมหวานก็คือเมนูเยอะมากมาเป็นเล่มเลยอะแล้วก็ให้เลือกหนึ่งอย่าง แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วย ปกติเวลาเราไปทานพวกแบบเป็นเซตอะเขาจะไม่ค่อยมีเครื่องดื่มให้นะแต่ที่เนี่ยเขามีแถมเครื่องดื่มให้ด้วยนะก็เลือกได้เป็น
ใช่ใช่อันนี้เขาแถมด้วยค่ะ ค่ะ
soft drink หรือว่าเป็นชาเขียวเย็นร้อนนะคะ
ชาเขียวแต่เราเลือกเป็นชาเขียวร้อนนะวันเนี้ย
ใช่ แล้วก็เป็น refill นะคะ
โหชาก็ดีด้วยไม่ขมด้วย
งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัว starter กันเลยดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
starter ของเราวันนี้จะมีเป็นซุปปูรสเผ็ดใส่เห็ดตามฤดูกาล
นี่
สลัดอะโวคาโดพร้อมซอสเลมอนรสเผ็ดโรยเกล็ดเทมปุระ ปลาฮามาจิพริกเขียวกระเทียมดองซอสพอนสึ แล้วก็กุ้งขาวเสิร์ฟพร้อมมายองเนสเผ็ดนะคะ เป็นกุ้งทอดนะ ก็เดี๋ยวเรากินตามที่อยู่
ซุปปูก่อนเลยใช่ไหม
ในเมนูนะ คะ ก็ อุ๊ยซุปปูจะเป็น feel แบบว่า อย่างนี้นะคะ ไม่ได้แบบไม่ข้นนะ
ข้างในเขามีเป็นแบบ
มีถั่วมีเห็ด
มีเป็นถั่วด้วยอะ
เข้มข้น
อร่อยนะ เข้มข้นเลยอะเราชอบนะ
อร่อย
อร่อยดี อร่อยค่ะ มันแบบคล้ายๆซุปกิมจิไหมแต่ว่ามันไม่เปรี้ยวเลยอันเนี้ย อร่อย
ซุปมิโซะนะคะ
เอออร่อยดี
เป็นซุปมิโซะ
อร่อยดี อร่อยดี
สไตล์ญี่ปุ่น ไปต่อกันที่สลัดเนาะ
ใช่ค่ะ
สลัดอะโวคาโดนะคะ ก็มาเป็นหม้อแบบนี้เลย เป็นหม้อ มีกันคนละถ้วยนะคะ
แองจี้ลืมใส่ผ้า
ก็จะเป็นผักทั้งหลายนะคะ แล้วก็ จะมีอะโวคาโด
มีอะโวคาโดเขามีกรอบๆด้วยเธอเหมือนเทมปุระเลยอะ
ก้อนใหญ่ ใช่ คลุกซะหน่อย
อร่อยนะ เราว่าเขาทำแบบอร่อยดีอะ ดูจานต่อไป
ปลาฮามาจิค่ะ ก็เขามากัน3ชิ้นนะคะ เป็น
แบบนี้
แบบนี้นะคะ เป็นซอส มากินด้วยกันก็ได้ แต่จริงๆแล้วเราได้คนละจานนะคะ
ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะแบบคีบให้ดูก่อน เป็นอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยเนาะ ไม่เหมือนซอสพอนสึอะ มันเปรี้ยวๆ เดี๋ยวเรามาดูจานสุดท้ายกันค่ะ
จานสุดท้ายคือน่ารักมากนะ เพราะว่า เขามาเป็นแบบนี้เลย
เราชอบในความแบบมีตรงเนี้ย Zuma ของเขาจะยกให้ดูเนี่ย ตรงนี้มันมีโลโก้
มีโลโก้นะคะ Zuma นะคะ
น่ารักดีอันนี้น่าจะเป็นมายองเนสนะคะ แล้วเขาก็เราเหมือนแบบให้เราบีบมะนาว อันนี้ใกล้ๆมะนาวเขาจะมีตรงขาวๆนี่เป็นเกลือนะคะ
มีเกลือ แต่เราคง
เดี๋ยวเขานึกว่าผงแป้ง
บีบมะนาวซะหน่อยนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ จิ้มเลยนี่เราจิ้มกันคนละตัว
จิ้ม
จึ๊บ นี่ค่ะ แล้วเราก็จิ้มมายองเนสตัวนี้แต่เขาให้จิ้มเกลือไหมอ่ะ
ว่าเป็นมายองเนสรสเผ็ด
ไม่ต้องหรอกเนอะ
แต่เราไม่ชอบกินนะคะ
อ๋อโอเคได้ได้ ปึ๊บ เราชอบนะ
อร่อย
กุ้งสดมาก สดจริง อร่อย
หนึ่งที่มี5ชิ้นนะคะ5ตัว
ชอบเลยอ่ะ
อร่อยเลย
ชอบไหม
ชอบเพราะว่ามันแบบ เผ็ด
จริงๆ ถ้าคนชอบสงสัยเขาต้องเผื่อไว้สำหรับคนชอบเค็มแน่เลย เพราะว่าเขามีเกลือให้เราอ่ะ แต่เราไม่กินเค็ม
ค่ะก่อนที่เราจะไปเจอ main course นะคะ ก็เดี๋ยวถัดไปจะเป็นมากิ and ซาชิมินะคะ เดี๋ยวรอดูกันว่าเขาจะมีอะไรให้เรากินนะคะ
ใช่
มาค่ะ ก็เรามาถึงตัวมากิ and ซาชิมิกันแล้วนะคะ
ค่ะ
มาเป็นถังวะแก
มาเป็นถาดเลยเธอ ตอนแรกฉันก็นึกว่ามันจะมาแบบเล็กๆนี่ค่ะ
ไม่อย่างนี้เลย
คือถ้าเธอมาอันเนี้ยสำหรับคิดว่า for two ใช่ไหมไม่ใช่นะคะ ตัวเนี้ยก็คือสำหรับ1คนต่อ1อัน แล้วก็มีอย่างเงี้ย2อัน นี่ฉันมีอีก1อัน
ใช่ค่ะไม่
ฉันมี1อันเอง โอ้มันเยอะมาก
โอเค ไม่ต้องโยกเดี๋ยว
ได้
หล่นนะคะ
โอเค
ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นซาชิมิรวมนะจะมี3อย่างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นข้าวปั้นทูน่าเผ็ดมิโซะโทบิโกะนะคะ
ทูน่านี่ไง
อีกตัวหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็น่าทานมากเลยคนละ1เซตก็ถ้าเกิดเป็นตัวเนื้อขาวปลาเนื้อขาวเนาะฮามาจิก็น่าจะทานกับตัวพอนสึนะ เขาก็มีพอนสึแยกมาให้นะคะ
อ๋อเขามีมาให้ใช่ไหม
ใช่
ก็ลองกินก่อน อร่อยนะปลาเขาไม่คาวเลย ทูน่าล่ะ
เนื้อเด้งดึง
ทูน่าเราต้องกินกับไอ้นี่ใช่ไหม
ทูน่าต้องกินกับโชยุนะคะ แล้วก็แปะ ด้วยวาซาบินิดหน่อย
อ่ะทูน่าก่อนไหม
ทูน่าก่อน
ทูน่าก่อนนะคะ
สักครู่นะคะ
ได้ไหม ดีนะ ดีดี
เนื้อดีเลย
สุดท้ายนะคะ เราก็มาจบลงที่แซลมอน ปลาที่กินง่ายที่สุด
ดีเลยนะ
เราชิมอันนี้เขาหน่อยไหมอะข้าวปั้น ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นข้าวปั้นทูน่า อะไรเนี่ยแหละ something เนี่ยค่ะ
ในรสเผ็ด
ไม่น่าจะต้องจิ้มอะไร เพราะว่ามันมีมายองเนสอยู่แล้ว
เราแอบจิ้มนิดนึงเราชอบส่วนตัว
ใช่กินนะคะ อร่อยดี เดี๋ยวเราไปรอดู main course ไหม อันต่อไปนะคะ ไปดู main course กันค่ะ
มาค่ะในที่สุดแล้วก็มาถึง main course แล้วนะคะก็
ค่ะ
main course จริงๆแล้วเขามีให้เลือก3อย่างนะก็คือมีแก้มปลา มีซี่โครงแกะแล้วก็มีเนื้อนะคะ tenderloin ก็เราก็วันนี้มากัน3คนเนาะก็สั่ง3เมนูเลยนะคะก็เลยมีให้ดูทุกเมนูเลยนะคะเดี๋ยวแอบจิกมาให้ดูเมนูแรกก่อนนะคะก็เป็นตัวแก้มปลาน่าทานมากนะคะก็เป็นแก้มปลา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็
ดีเนอะเขาจาน portion เขาไม่ใหญ่นะคะ main course ที่เนี่ย
เพราะว่าของ starter มันเยอะมากแล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็น lamb นะคะ
Lamb เขาก็แบบกระจิ๊บปริบน่ารัก
อุ๊ย lamb ก็คือแบบน่ารักน่ารักแต่ดูแบบเนื้อแน่นนะดูแบบว่าไม่ค่ะ
แน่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  จ้ะ
โอเคแล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็น
เนื้อ
เนื้อนะคะ
ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็น signature แล้วคืออร่อยที่สุดเลยนะ
เขาบอกว่าเพราะว่าเราสั่งเป็นแบบ medium rare นะคะมาค่ะก็มาดูกันที่ตัว เนื้อนะคะก็ของเราสั่งเป็น medium rare นะก็คือแบบ ได้อยู่มีความแบบว่าซอสนะคะจะชิมก่อนเลยแล้วกันนะ
น่ากิน ได้ค่ะ ชิมเลยค่ะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
ได้
ได้อยู่ใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาต ชิ้นเล็กกว่านี้นิดนึง จิ้มซอสหน่อย อื้อหือ นุ่มมาก ละลายในปาก อร่อยค่ะ
เนื้อเขาหั่นมาแล้วนะคะก็คือไม่มีส้อมกับมีดมาให้คือใช้ตะเกียบกินเลย
ค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูที่ lamb กัน
ดูนิ่มมากเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวเราขออนุญาตก่อน แต่ว่าเนื้อเขาไม่ใหญ่นะ lamb ขออนุญาตถ่ายให้แองจี้
ขอบคุณค่ะ
คือสำหรับ lamb อะเราไม่ได้สั่งเป็น medium rare นะ เราสั่งเป็น medium
lamb ต้องกิน medium ทุกคน lamb medium rare มันเคี้ยวไม่ออกมันจะเหนียว
เพราะว่า ใช่เพราะว่าแองจี้อะแนะนำเรานะคะ แล้วก็สำหรับ lamb อะเขามีเหมือนเป็นมายองเนสอะค่ะ ให้กิน
จิ้มกับมายองเนส
ใช่ อื้อหือ อื้อหือ อร่อย อร่อยมาก
อร่อย
ต่อไปอันสุดท้ายเป็นปลาไหม
ส้อมกับมีดเพิ่งมานะคะช้าไปหน่อยนะคะได้ค่ะแอบจิกชิมเล็กน้อย
หยิบมาเลยปลา
ขออนุญาตนะคะ
หนูชอบนะ หนูชอบค่ะ
อร่อย กำลังดีสุกกำลังดี
มันกรอบ มันกรอบค่ะ มันกรอบ มันอร่อยดี มันใช้ได้เลยอ่ะ
คือทับใจนะ จะขอตัวไปกินให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วเราจะได้ไปดูที่ของหวานกันค่ะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วนะคะเราก็จะได้มากินขนมหวานกันแล้วนี่ขนมหวานวันนี้สั่งมา3อย่างนะคะเป็นจริงๆมันมี
ค่ะ
list ให้แบบเลือกเยอะมากนะคะแล้วก็พนักงานก็แนะนำมา3อย่างคือจะมีตัวนี้นะคะเป็นอะไรนะ
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
ชีสเค้กนะคะที่แบบว่าขายดีแบบน่ารักมากเลยแล้วก็เป็นตัว
ตัวนี้เขาเป็นช็อกโกแลตลาวาค่ะ
ช็อกโกแลตลาวานะคะแล้วก็
แต่ว่าเขาจะมีแบบเป็นคำว่าซูมาเลยอะ
ช็อกโกแลตคำว่า Zuma นะคะเดี๋ยวเราต้องแบบ
เจาะ
จังหวะแบบว่าไหลไหมนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่อันนี้พนักงาน recommend นะคะตอนแรกกะจะไม่ได้สั่งตัวนี้ มันคือ
ต้นกระบองเพชร
ต้นกระบองเพชร ทีรามิสุนะคะ
ไม่ใช่
น่ารักมากเธอคือแบบน่ารักเลยอะ อ่ะมากินอะไรกันก่อนดี
เอาเริ่มมาแรกอันไหน ชีสก่อนไหม
ขอ light ๆก่อนละกันเป็นชีสก่อนนะคะ
เนี่ยชีสเค้ก
เป็นชีสเค้กตัวนี้ก่อนนะ
กระเทาะเลยจ้ะ
งาตัด อุ๊ยมันต้องแบบ เอ้ยน่ากินมาก
แล้วคือสตรอเบอรี่กับข้างบนนะคะเขาเป็นไอติมไอติมน่าจะเป็นไอติมคล้ายๆกับไม่ใช่สตรอเบอรี่ไหมอะไอติมเหมือนราสเบอร์รี่ใช่
ราสเบอร์รี่นะเหมือนราสเบอร์รี่นะคะ
น่าจะเป็นแบบเปรี้ยวๆอะ
ทานกับไอติม จะมีความแบบ อุ๊ยมันไหลเธอ มันเป็นแบบ มีความแบบว่า
ชีสอะเนาะ
เลชีสนะคะ
แต่ว่ามันจะเป็นชีสแบบเหลวๆอะค่ะบางที่เราเจอมันจะเป็นชีสแบบแข็งๆ
อืม อร่อย
ไม่เหมือนชีสที่อื่น แล้วมีเหมือนเป็นแบบแป้งกรอบๆด้วย อร่อยมาก
อืม ชีสมันแบบ ชีสมันแบบ อร่อยอ่ะ
มันเป็นชีสแบบลาวา
อืม
อร่อยจริงค่ะตัวนี้อร่อยมากต้องมากินได้เลยนะคะ ZumaBangkok นะ
อืม
เราว่าเราหาที่อื่นไม่ได้
อร่อยมาก
ตัวต่อไป ตัวเนี้ยขอพิสูจน์ได้ไหมว่ามันจะไหลปะ
อืม เดี๋ยว
มันไหลไหมตัดเลยไหม
ตัดโชว์ เดี๋ยวตัดให้นะคะ
ตัดเลยตัดเลย
ขออนุญาตนะคะ
เธอว่ามันไหลไหมฉันว่าไหล
ไหล
ลงไปเลยลงไปเลยเธอ
อุ๊ยนี่ไง
เฮ้ยเธอมันลาวาออกมาเลยอ่ะ
ไหลออกมาแล้วนะคะ
เฮ้ยมันดูน่ากินมาก
ของแท้ของแท้นะคะ
จริงๆเวลาที่เราไปกินช็อกโกแลตลาวาบางที่อ่ะมันจะไม่ลาวา
ไม่ไหล
มันไม่ไหลมันเป็นแบบก้อนๆอันนี้แบบ
อืม
ขอเลยอ่ะขอเลยขอนิดนึง นี่คนละนิดเนาะ คือตอนนี้ช็อกโกแลตแบบออกมาเต็มเลย
ต้องกินกับไอติมนะคะ ปกติแล้ว
ไอติมน่าจะเป็นไอติมวานิลาเนี่ย
ต้องกินกับวานิลาอะ
นะคะแป๊บนึง
สูตรนิยม เย็นกับร้อนต้องคู่กัน
อร่อยมากอันเนี้ย
อร่อยมาก
อันนี้อร่อยมาก มันเป็นช็อกโกแลตแบบไม่หวานนะ เขาว่าช็อกโกแลตแท้ใช่ไหมเราพูดไป
อืม
อร่อยมาก
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยสุด
คือกินกับ แบบไอติมนี่คือแบบ สุดยอดอ่ะ
ผ่านเลยอ่ะ 3ผ่าน
อืมอร่อย
อร่อยมาก สุดท้าย ตัวนี้เขาเรียกว่า
น่ารักมากเธอ
ทีรามิสุ
เราต้องเทปะ
เราต้องเทเหรอ
หรือว่ายัง
เราควรจะแบบแยกไหมคนละคำแล้วมาเทข้างนอก
อ่ะงั้นเราตักวางก่อนนะเผื่อจะหก
ได้
ไม่ค่ะทีรามิสุต้องตักลงไปถึงสุดค่ะ
อ๋อต้อง ตักลงไปเลยใช่ปะ โดนแองจี้
เป็นคนที่ชอบตักไม่สุดนะคะงั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่อร่อย
แล้วคือโดนแองจี้ดุ โดนแองจี้ดุ
ไม่มันต้องไปให้ถึงตูด เราจะได้รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ด้านล่างนะคะ
อ๋อ ใช่ แล้วเสร็จแล้วก็คือต้องเป็นตัวนี้ราดไหมอ่ะ
ไม่รู้สินิดหน่อยละกันนิดนึง
ต้องราดนิดนึงเนาะขอนิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึง
การกินที่เลอะเทอะ อร่อย
ถ้าว่าอันนี้มันเหมาะสำหรับคอกาแฟอะ
เพราะว่าเขาเป็นทีรามิสุนะคะ มันก็ต้องเป็นกาแฟเนาะ
มันต้องคอกาแฟบอกเลย
แล้วตัวซอสเขานะคะ
แต่คนนี้ไม่กินกาแฟ
เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ทานกับตัวทีรามิสุคือแบบเข้ากันนะ คือเราชอบนะ เพราะว่าเราชอบกินกาแฟ
คนนี้คอกาแฟ แล้วมันมีเม็ดเม็ดเหมือน น่าจะเป็นเหมือน ไม่แน่ใจว่าเป็นกาแฟหรือเป็นบิสกิตหรือเป็นอะไร อร่อยข้างบน
บิสกิต
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ค่ะ
ค่ะ ขอปิดวันนี้อย่างสวยงาม
ใช่ๆ
เอาจริงๆเป็นเซตที่แบบคุ้มอะรู้สึกชอบนะ
คุ้ม 1,999 บาทเองซื้อผ่านวงในมา
จริง ขอโทษนะ แค่เดินเข้ามาในเซนต์รีจิสก็คุ้มแล้ว จริงๆ ได้มีโอกาสเดินเข้ามาในเซนต์รีจิส
ใช่ๆ
เพราะว่าแบบคือโรงแรมมันหอมมาก เป็นโรงแรมที่แบบหอมมากจริงๆ
ใช่ๆ แองจี้ชอบแองจี้ชอบ
ชอบมาก แล้วก็ตั้งแต่มานอนแล้วก็แบบมาทานอาหารนะ แล้วก็อาหารทุกอย่างอ่ะคือดีมาก แล้วก็รสชาติคือดีมากๆ
ดีค่ะ
แล้วก็คุ้มมากถ้าเกิดในราคา 1,999 บาท แต่ถ้าราคาเต็มก็อาจจะแรงอยู่เหมือนกันเนาะมันเฉพาะช่วงนี้
ใช่ค่ะ ใช่หลายพันอะอืม
ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากมาลองดูก็รอโปรโมชั่น
รอโปรโมชันของวงในใช่ค่ะ
ของนางวงใน ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครคิดว่าไม่เป็นไรไม่ต้องมีโปรโมชั่นก็ได้มาได้เลย
เรามีเงินอยู่แล้วเอออะไรอย่างเงี้ย
เราแบบว่าเผอิญเป็นคนบ้านๆบ้านรวยอย่างเงี้ยนะคะก็มากินได้เลยนะ ไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ
คุ้มค่าคุ้มราคาทุกบาททุกสตางค์คุ้มแคลด้วยนะที่สำคัญนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนลองมาชิมกันนะคะสำหรับวันนี้แองจี้แหละ
อีจริงค่ะ
ต้องขอลาไปก่อนนะคะจาก Zuma ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวจะพาไปกินที่ไหนไปนอนที่ไหนอีกก็เดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแหละ
ค่ะ
บ๊ายบาย